มาพี่น้องแซ่บๆนำกันในเมนูสุดแซ่บ อืม แบบว่ายำดีมากกรอบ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  สวัสดีจ้ามาพอกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องอีสานกินโป้มวันนี้พาพี่น้องมากิน แกงเห็ดเผาะพี่น้องแกงเห็ดเผาะใส่น้ำเอาะเจาะว่าสั่นพี่น้อง มาพี่น้องแซ่บๆนำกันในเมนูสุดแซ่บ อืม แบบว่ายำดีมากกรอบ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  มดแดงพี่น้องเลย กับแก้วถ้วยน้อย มาพี่น้องเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ยาว แกงใส่อัน เห็ดขอน อืม แบบว่ายำดีพี่น้อง รสชาติออกมันๆนิดนึง มีทั้งดอกอ่อนดอกแก่ ดอกอ่อน ดอกแก่ก็จะประมาณนี้ จับเจ้าพี่น้อง แบบแกงเห็ดเผาะใส่น้ำเอาะเจาะว่าซั่นผู้เฒ่าพาว่าพี่น้อง นี่น้ำเอาะเจาะอีหลีบ่ใส่น้ำหลาย อืม มัน มีความย่ำดี ดอกแก้มมันก็สิมันจังเลยพี่น้อง อืมเห็ดขอนขาว ใส่อัน ผักคะกับผักอีตู่ อืม อืม แซ่บ มามาพี่น้องยับมาแซ่บๆนำกัน เฮาหากินยากพี่น้อง ยำกรุบกรุบดี อืม นี่ดอกแก่ ข้างในมันก็จะเป็นสีดำ ดอกอ่อน ข้างในก็จะเป็นสีขาวประมาณนี้ อืม ไม่ใช่หรอก โลละแพงค่ะ ห้าร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย มีความย่ำดีมาก มีความมัน ดอกแกมันจะมันมากพี่น้อง แล้วก็จะเหนียวนิดหนึ่ง แต่ก็ย่ำได้อยู่ อืมมา โอ้ยเนาะเออ โอ้ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำเอาะเจาะ ลมเย็นดี อืม นี่พี่น้องดอกอ่อน ฮึบ ข้างในจะเป็นสีขาวเลย อ่อนแก่กับแซ่บคือกันพี่น้อง อีกคำหนึ่งเช้า หมดคือเก่าแล้วพี่น้อง อืม ชึบ ชึบ อืม แซ่บโพดโพ บักโมบักพร้าว อืม ซื้อมาแพงพี่น้อง อืม กินให้มันหมด อืม อืม แซ่บมาก เทิชชู่เลย อืม เราว่าใส่ หมดคือเก่าจ้ะพี่น้องแซ่บ เป็นเมนูที่แซ่บแล้วก็หากินยากอีกเมนูหนึ่ง ของอีสานบ้านเฮาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้าขอบคุณเด้อพี่น้องทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าจ้ะพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สองอีสานกินโปมสองหน่อยๆนี่นำเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าคลิปนี้ไปแล้ว